ถึงแม้ข้าวโอ๊ตจะถูกเรียกว่าข้าว แต่ข้าวโอ๊ตมีโปรตีนธัญพืชอยู่สูง สูงกว่าข้าวเจ้าที่เรากินกันนะครับ โปรตีนในข้าวโอ๊ตเป็นโปรตีนคุณภาพดี ไม่แพ้โปรตีนจากถั่วเลยครับ ข้าวโอ๊ตจึงเป็นแหล่งโปรตีนที่สาย plant-based สายทานพืชนิยมกินกันมากครับ แต่ข้าวโอ๊ตก็จัดว่าเป็นข้าวที่ให้พลังงานสูง จึงควรเลือกกินให้พอเหมาะพอดี หรือกินข้าวหลากหลายหมุนเวียนกันไปนะครับ สำหรับคนวัยทำงานหรือวัยเรียนที่ใช้สมองใช้พลังงาน สามารถที่จะเลือกกินข้าวโอ๊ตในมื้อหลักๆได้เลย ถือว่าดีเลยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุหรือมีอาการของโรคอ้วนหรือเบาหวานนะครับ ควรควบคุมจำกัดการกินข้าวโอ๊ตหรือปรึกษาแพทย์ก่อนครับ ข้าวโอ๊ตมีไฟเบอร์เส้นใยอาหารที่มีชื่อว่าเบต้ากลูแคน เช่นเดียวกับที่มีอยู่ในเห็ดหลินจือหรือสาหร่ายทะเลครับ เบต้ากลูแคนอันนี้นะครับมีส่วนช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงตับอ่อน จึงมีส่วนช่วยในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอล และช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตด้วยครับ เส้นใยอาหารในข้าวโอ๊ต เมื่อข้าวโอ๊ตผ่านกระบวนการย่อยจนไปถึงลำไส้ เส้นใยอาหารเหล่านั้นจะเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์โปรไบโอติกในลำไส้ การทำงานของจุลินทรีย์ในลำไส้จะช่วยให้การทำงานของลำไส้มีความสมดุล ทำงานเป็นปกติ ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ข้าวโอ๊ตมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดและหัวใจ เส้นใยอาหารในข้าวโอ๊ตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบย่อยอาหาร ช่วยควบคุมน้ำตาลในกระบวนการย่อยและดูดซึม และยังช่วยการขับถ่ายให้ดีด้วยครับ นอกจากที่ว่ามาข้าวโอ๊ตยังมีวิตามิน แร่ธาตุ และสารพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ดีๆต่อโภชนาการ เช่นเดียวกับธัญพืชที่สายสุขภาพนิยมกินกันครับ